แล้วตกลงแล้วนะตกลงเขาก็ตัดเชือกปุ๊บ
จ้ะ ปุ๊บเออ
ไอ้ไอ้นั่นตกไปแล้วเป็นนิมิต นิมิตก็คือหลักเขต
ค่ะ
อ่าว่าขาดกันจากอาณาจักรแล้ว
อ่าเป็นเป็นอาณาจักรของสงฆ์
แต่ ของสงฆ์
เป็นอาณาจักรของสงฆ์แล้วอ่า
นะฉะนั้นแต่ก่อนเนี่ยมีแต่ก้อนหินเท่านั้น
เป็นเป็นเป็นต้นไม้ก็ได้นะคะอาจารย์
ตรงตามพระวินัย ต้นไม้ได้แต่มันไม่ถาวรเลย
ต้นไม้ก็ได้ใช่ไหม อ๋อต้นไม้
ต้นไม้แม่น้ำภูเขาจอมปลวกแปดอย่างด้วยกันแต่อย่างที่นิยมคือก้อน
แม่น้ำ
ที่มัน ไม่ไม่หนีไปไหนแต่มันหนี
เออน้ำก็น้ำเปลี่ยนทิศทางได้
เพราะอะไรเดิม เดิมมันเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
คนถอนไปได้ไม่รู้ เอ้ามันไม่รู้เอามาทำเป็นกลมๆอย่างทางเหนือ กลมๆนะ น้ำมาพาไปเลย อย่างนี้นะฮะฉะนั้นจึงต้องหลั่นเป็นใบเสมา ปักทีหลังไอ้ตัวหลั่นเป็นใบเสมามีเอวมีอะไรของเดิมมันไม่มีเอว มันลึกตักพอจริงกำแพงเพชรเนี่ยมันเป็นเมืองที่มารุ่นหลัง รุ่นแรกเนี่ยเขาตั้งอยู่ฝั่งแม่น้ำตะวันตก ชื่อว่าชากังลาว ชื่อชากังลาว
นึกถึงเฉาก๊วยเลยนะ
เป็นถึงชาเฉาก๊วยเลยนะครับเช่นเดียวก็ถามว่าพันท้ายนรสิงห์คืออะไร
นั่นผิด
น้ำพริกเผา <laughs> อ้าวตอนนี้ฝั่งโน้นเนี่ยยังเหลือหลักฐานอยู่คือพระธาตุ นะฮะที่เดี๋ยวนี้ถูกซ่อมแล้วเป็นเจดีย์ทรงพม่าแต่ก่อนนั้นเป็นเจดีย์ทรงยอดพุ่มเข้าบิน คือได้รับการสร้างประมาณปีหนึ่งพันสามร้อยหนึ่งพันหนึ่งเก้า พันเก้าร้อยสามพันเก้าร้อยสามต้นแผ่นดินพระเจ้าศรี พระมหาธรรมราชาธิราชที่หนึ่ง ต่อมาในสมัยอยุธยา นะครับก็ย้ายเมืองมาตั้ง ที่ทางด้านฝั่งตะวันออก สร้างกำแพงด้วย ศิลาแลงแข็งแรงมากเพราะเป็นเมืองหน้าด่านระหว่างอยุธยากับสุโขทัย การมีกำแพงแข็งแรงอย่างนั้น ก็ชี้ช่องให้เห็นประวัติศาสตร์ว่า ได้มีการวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีด้านอาวุธคือมีปืนใหญ่ ฉะนั้นใช้กำแพงด้วย นะฮะค่ายไม้ไผ่ค่ายทรงเนี่ยมันทานกำลังไม่ได้แล้ว จึงต้องใช้ไม้อิฐก็ ก็ศิลาแลงทานกำลังยิงของลูกปืน และโดยเฉพาะประตูเป็นส่วนที่ อ่อนแอที่สุด นะฮะเพราะเป็นประตูไม้ถึงจะเสริมเหล็กอะไรก็ตามเถอะมันมันเป็นจุดอ่อนฉะนั้นเมืองเหล่านี้จะมีป้อมอยู่ข้างหน้า เป็นทางบัง วิถีกระสุนที่จะยิงทำลายประตู นะฮะยังยังเหลือนะฮะถ้าเราผ่านไปก็อาจจะไม่แวะเพราะเราเป้าหมายเราไม่ได้มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์โดยตรงหรือโบราณคดีโดยตรงนะฮะไอ้การยิงปืนใหญ่ทำลายกำแพงเนี่ยถ้าคุณไปที่บันดาเล พระราชวังบันดาเลเนี่ยจะมีป้อมปืนที่แข็งแรงมากเลยบังประตูเวลาเราจะเข้าประตูเราเดินตรงไม่ได้หรอกต้องเดินอ้อมไปถึงจะเข้า นั่นก็คือหลักฐานทาง ทางยุทธวิธีเหลือให้เราเห็นว่าไอ้ศักยภาพของการ สู้รบในอายุอาวุธสมัยก่อนเนี่ยมันทำให้สถาปัตย์ต้องพัฒนา เพื่อให้มันมีความ สัมพันธ์ซึ่งกันและกันได้นะครับอ้าวเราก็หยุดเรื่องโบราณคดีไว้ก่อน มาตรงนี้นะครับ ที่เราเข้ามาตั้งแต่เมื่อกี้นี่เอ๊ะหยุดทำ สุขากันหรือเปล่าฮะ หยุดแล้วไม่ได้หยุด หยุดแล้วนะทำสุขาเดี๋ยวครับตรงนั้นและและเห็นช่วงพระไหม ไม่เห็นเพราะว่าเรารีบมานะเพราะเวลาเราเดินเราเล่นรถผ่านมาเนี่ยจะอยู่ทางขวามือ นะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมบางทีเรานึกว่าฐานเจดีย์ มันก็ฐานเหมือนกันเพราะฐานแปลว่าเวทกุดี รู้จักไหมเวทกุดี เวทก็เวทจะมักก็ทางทางถ่ายอุจจาระไงล่ะ เวทจะเนี่ย มักมักก็รู หรือทางเวทจะก็ต้นขี้ รูขี้รูขี้ ที่ยังไม่น่าแปลแล้วพูดบาลีมันเพราะออกจะตาย ไปพูดภาษาไทยรูขี้ ก็ช่างเหนือจริงๆนะบอกว่าฮูขี้ ฮูขี้แปลว่าใครขี้ ดับเบิลยู เอช โอ ฮู เสียเวลาพูด อ่าเอ้าลืมไปเลยว่าพูดเลย ตรงนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วฉะนั้นใครจะเข้ามาในที่นี้ บางทีอาจจะต้องมีการค้นตัวด้วย นะฮะเพราะมาเด็ดใบไม้ดอกไม้ก็ไม่ได้มรดกโลกนี่ เนี่ยไม่ใช่สิทธิ์ของเราและเป็นสิทธิ์ของ มรดกโลก พูดไปพูดมาเดี๋ยวไปกระทบเขาไม่เอาจบ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาไล่ ที่นี่เป็นที่อรัญญิก เพราะอยู่นอกเมืองแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปในเมือง นะฮะ แล้วก็ที่นี่ เป็นที่พระสงฆ์ฝ่ายอรัญญวาสี คือพระสงฆ์อยู่ป่า พระสงฆ์พวกอรัญญวาสีเนี่ยคือมีความประสงค์ที่จะ ไม่อยู่ในเมืองซึ่งมันมีความวุ่นวาย อยู่ใกล้ฆราวาสคือคนสามัญฉะนั้นการบำเพ็ญพรต จะทำสมาธิเจริญวิปัสสนาเนี่ยต้องการที่วิเวกเหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสมัยพุทธกาลก็พำนักอยู่ในป่ามากกว่า ที่จะอยู่ในเมืองนะครับนั้นก็จึงมีพื้นที่จับจองที่บริเวณนอกเมืองเนี่ยเดิมก็คงเป็นป่ามากกว่านี้แล้วก็เงียบสงบมีสัตว์ป่าอะไรต่างๆวิ่งที่เมื่อปีที่แล้วนี่อ่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังมีกวางวิ่งในนี้นะครับ ไม่ใช่กวางป่านะกวางเอามาให้มันอยู่ในป่า คือคือผู้ดูแลอุทยานเนี่ยนะครับ มีความประสงค์ดี ต้องเอ่ยชื่อหน่อยว่าชื่อปฐมนะฮะเดี๋ยวนี้ก็ถูกในประเทศไปอยู่ที่อื่น เขาทำความดีเกินไป เขาก็มาเห็นว่าอุทยานที่นี่เนี่ยมันดีกว่าที่ไหนๆเพราะมันเป็นป่าจริงๆนะครับ ฉะนั้นเมื่อมันเป็นป่าจริงๆสมัยพุทธกาลเนี่ย ท่านประทับอยู่ที่มฤคทายวัน นะไม่ไม่ใช่ประจวบเอ่อปราณบุรีนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เดี๋ยวเพราะเขามีคนไม่เชื่อพระเจ้าเกิดในเมืองไทย
โอ้ตายละ
ฉะนั้นบอกว่า มฤคทายวันก็ต้องเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ที่นั่น คือมฤคทายวันเป็นป่า ในอินเดียเป็นที่อาศัยของกวาง นะฮะฉะนั้น ก็เมื่อปฐมมาอยู่ที่นี่ก็บอกเอออย่างนั้นดิก็ไปขอ ป่ากวางเนี่ยจากสำนักพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ย แล้วก็เขาอนุญาตก็มาเลี้ยงที่นี่ประมาณสิบตัวเดิมก็มากั้นคอกตรงแถวๆสุขาเนี่ยนะฮะให้มันคุ้นแล้วก็ปล่อยมันเดิน ปฐมก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับที่ไหนฮะนาร่าเนี่ย เหมือนนาร่าแล้วเหมือนกับ เขาดินพนา เขาดินพนาในรัชกาลที่ห้าเนี่ยไม่มีสัตว์ทั้งหลายเลย เอากวางเนี่ยมาปล่อยให้เดิน จนต่อมาก็วิวัฒนาการเป็นสวนสัตว์ดุสิตนะครับ นะปฐมนี่ทำอยู่พักเดียว พอ เจ้านายเห็นว่าเฮ้ยทำอะไรอย่างนั้นทำหน้ารับหน้าย้ายปฐมไปต้องคืนกวางเขาหมด เดี๋ยวนี้เราไม่มีกวางเดินดูซึ่งมันมีชีวิตนะฮะมันมีชีวิต แต่เรามาก็แห้งๆอย่างนี้แหละนะฮะ เราก็ทำให้ตัวเรามีชีวิตก็พอ ในนี้มีวัดจำนวนมากนะครับซึ่งยังขุดค้น เป็นความต่อเนื่องโดยเฉพาะวัดที่เดี๋ยวจะผ่านไปทางอริยบทสี่นะครับลึกเข้าไปทาง ตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยมีวัดชื่อน่ากลัวน่ากลัวทั้งนั้นเลยวัดป่าผีหมาอย่างนี้เป็นต้น มีผีหมาด้วยอาจจะเป็นพวก ไอ้มนุษย์หมาป่าก็ได้อยู่ที่นั่น นะแต่ว่าชื่อเหล่านี้เป็นชื่อชาวบ้านตั้ง นะเหมือนกับที่สุโขทัย อ้าวเรามาดูที่นี่เนี่ยมันเป็นจุดที่จุดเดียวในอุทยานนี้ที่เขาต้อง ไม่ดูไม่ได้ นะใครมามาที่ไม่ดูไม่ได้ นะฉะนั้นต้องมาดูคือวัดช้างรอบ เมื่อวานเราดูวัดช้างล้อม ตอนนี้วัดช้างรอบ นะ <coughs> ก็เป็นศาสนสถานที่ยังอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ที่สำคัญที่เขาจะให้เราดูก็คือตัวพระสถูป นะที่แปลกกว่าที่ไหนๆหมด คือทำเป็นฐานสี่เหลี่ยม มีช้างยืดออกมาครึ่งตัวสี่ด้าน จำนวน หกสิบสี่ เชือก จำนวน หกสิบสี่ เชือกนะครับ ประจำทิศต่างๆ ทิศนี้ก็แบ่งเป็นทิศย่อยทิศย่อยทิศย่อยนะฮะ หกสิบสี่ เชือก ก็เดี๋ยวใครสนใจก็เดินนับก็ได้นะครับ เดินนับไปนับไปนับไป แล้วข้างบนก็ เป็นลานกว้าง มีทางขึ้นสี่ด้าน นะ ที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นคือฐานสถูป นะทรงลังกา นะทรงลังกา ที่เราเห็นแล้วเป็นรูปโฉมเหมือนเมื่อเมื่อตอนเย็นที่เราไปดูวัดศาลาวัดสี่ห้องนะฮะก็ทรงคล้ายกันแต่นี่ก็ใหญ่หน่อย ใหญ่หน่อย นี่สิ่งที่เราต้องการจะมาศึกษาที่นี่ ก็คือลูกช้าง ช้างทุกทุกเชือก จะมีเครื่องประดับที่สวยงามกว่าที่เราเห็นผ่านมา เพราะที่เราเห็นผ่านมาบางเชือก ก็ไม่ได้ประดับอะไรเลยตัวล้วนๆอย่างตอนเย็นที่เราเห็นที่วัดมหาธาตุตัวเล็กตัวน้อยสวยยังไง มันก็ยังไม่มีเครื่องประดับ เอาไปที่วัดช้างล้อมก็ยังมีเครื่องประดับน้อยที่นี่มีครบ นะแล้วก็สง่างามมากอันลวดลายเหล่านี้มันจะเป็นแบบของเราที่เราจะศึกษาว่าในยุคสมัยของกำแพงเพชรตรงนี้ นะประมาณแปดร้อยกว่าปีเนี่ยนะครับลวดลายเขาออกแบบยังไง ตรงนั้นที่เป็นลายลายขอบ ที่ตรงโคนขาของช้าง ที่ตรง ข้อเท้าของช้างเนี่ย เราอาจจะมองว่ามันเป็นวลัยวลัยคือกำไล หรือรัด รัดต้นแขนต้นขา แต่ลายเหล่านั้น มันเป็นลายที่เราคลี่ออกมาเป็นทางยาวเป็นหน้ากระดานแล้วเนี่ยเราจะไปใช้อะไรได้บ้าง ใช้กรอบรูปใช้ขอบหน้ากระดานบัวอะไรต่างๆได้ นะอย่ามองข้ามไป อ่ามันกลมก็กลมอย่างนั้นให้มันกลมอยู่อย่างเนี้ย แต่ถ้าเราดึงออกมาแล้วมา คลี่ออกเป็นแถบยาวเราก็จะเห็นว่ามันเป็นลายติดต่อ นะที่จะไปปั้นไปอะไรได้หรือลายที่เป็นเป็นเอ่อไอ้สร้อยคอนั่นนะครับ ถ้าเห็นสร้อยคออย่างนั้นมันเฉียงแต่เราจับต้องตรงจะมันก็เป็นลายเชิง แทนลายกรวยเชิงที่แปลกตาไปได้ อันนี้ก็แนะให้ท่านทราบเราดูช้างนะครับ แต่นี้ช้างเนี่ยมันเยอะจริงๆ นะฮะทำไมมันเยอะ คนเข้าใจเรื่องสถาปัตย์นะครับ ฐานที่ขึ้นไปเนี่ย ถ้าไม่มีช้างเลยเนี่ย มันดูกระด้าง กระด้างคือมัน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 จืดๆว่างั้นจะกระด้างไม่ใช่แข็งเพราะตัวมันแข็งอยู่แล้วแต่มันดูไม่มีรส ไม่มีรสชาติจืดๆเขาก็เอาช้างใส่เข้าไป ตอนนี้ช้างใส่เข้าไปเนี่ยทำไมเขาไม่ใช้ช้างเต็มตัวเหมือนอย่างวัดช้างรอบ ถ้าเอาช้างเต็มตัวออกมาเนี่ยฐานจะกว้างออก ไป ไปโกงพื้นที่ที่สง่างามของเจดีย์ข้างบน เขาจึงดันเข้าไปเหลือครึ่งตัว พอครึ่งตัวเนี่ยมันไม่เป็นช้างละ ในรูปมันเป็นช้างแต่ขาของมันเนี่ย มันเป็นเหมือนเสาที่ค้ำค้ำฐานทั้งสี่ด้าน ในความรู้สึกของเส้นอะไรนึกออกไหมครับ เราเรียน composition มาแล้ว ฐานข้างล่าง นะฮะเป็นฐานเชิงบาท มีรัดอกสองชั้นเป็นรัดอกหน้ากระดานเป็นแผ่นแบนๆนะฮะสองชั้นเนี่ยทั้งหมดมันเป็น vertical line อาจารย์โทษมันเป็น horizontal line เส้นระดับตาเส้นราบ เส้นราบแสดงความนิ่ง ความนิ่งความมั่นคง นะฮะแต่ถ้าคุณเอาช้างออกไปข้างบนมันก็ยังเป็นเส้นราบอีก มันก็จืดเขาจึงเอาเส้น vertical line ตั้งตั้งตั้ง ทำให้พวยพุ่งของฐานขึ้นไป ฐานก็ดูสูงขึ้น นะสูงแล้วเป็นไงครับมันไปหยุดที่ตะพองช้าง ไม่ใช่สูงหายไปในอากาศไปหยุดตรงตะพองช้างตรงนั้นทำให้เกิดความมั่นคงนะครับพอเลยขึ้นไปก็เป็นพนัก นะเตี้ยซึ่งเป็นเส้น ราบเหมือนกันแต่ไม่เสียเพราะมันไม่ไปบังฐานเขียงข้างบนนู้น ที่บนเจดีย์นะฮะ ทีนี้คุณดูนะฮะเราไม่ถึงฐานเขียง นะก็จะไล่ไป เวลาที่มาเนี่ยหลายคนก็อยากขึ้นไปดู ข้างบนว่ามีอะไร นะหลายคนก็อยากลองกำลังว่าฉันยังขึ้นไหวนะ หลายคนก็อาจจะถ่ายรูปฉันมาแล้วนะ นะฮะ คุณก็อาจจะขึ้นบันไดไปแต่บันไดเนี่ยอันตรายมาก มันเป็นขั้นเล็กๆแล้วชัน นะ ก็ต้องถามว่าทำไมมันทำบันไดไม่ให้เราขึ้นง่ายกว่านี้ล่ะ เออ ทำไมไม่ได้ ศาสนสถานหลายแห่งไม่ใช่ของเราอย่างเดียว แม้แต่เขมรของพม่าแล้วก็ตามที่จะจะทำขั้นบันไดสั้นๆแล้วชันๆ เพราะเป็นศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์ควรเคารพบูชาไม่ควรละลาบละล้วงขึ้นไปโดย ไม่มีวัตถุประสงค์ไปสักการะบูชา ไม่งั้นจะทำทำบันไดสะดวกอะไรมันก็วิ่งกันไปเล่นวิ่งขึ้นวิ่งลงถ้าคุณทำสบายเดี๋ยวเด็กมามันวิ่งขึ้นวิ่งลงแทนที่มันจะไปดูช้างดูอะไร เขาก็ทำให้ขึ้นลงลำบาก แต่ มันมีข้อจุดเสีย คือเวลาคุณขึ้นไม่เป็นไรคุณลงสิ คุณอยากลงเร็วไหมล่ะ โดดลงมาสิ นะฮะ ฉะนั้น บันไดเนี่ยในสมัยหลังก็มีการแก้ปัญหาเมื่อคุณลงมาครึ่งหนึ่ง เขามีพัก แล้วบันไดจะเฉียงข้างซ้ายข้างขวา ไอ้สเปซของมันเนี่ยไม่ต้องยาวออกมาจากนอกฐานคุณเห็นไหม เนี่ยบันไดมันออกมานอกฐานใช่ไหม นะ ฉะนั้นพอถึงตรงนั้นปุ๊บออกก่อนจะออกนอกฐานก็มีพัก พักแล้วมันก็มีฉานนิดเดียวไม่กินพื้นที่แล้วก็ลงข้างซ้ายข้างขวา มันก็เป็นแมสร่วมกันทั้งสี่ด้าน นี่เราเพิ่งแก้ตกในสมัยรัชกาลที่สามของกรุงรัตนโกสินทร์ ฉะนั้นที่นครวัดมันยังแก้เรื่องบันไดไม่จบ นะเทคโนโลยี ต่างๆที่มนุษย์คิดขึ้นได้บางทีมันไม่ลงตัวเสมอไป มันต้องใช้กาลเวลาใช้ประสบการณ์ใช้การใช้จนเข้าใจการเปรียบเทียบแล้วมันจึงจะแก้ไขให้ค่อนข้างลงตัวได้ อ่าอ้าวตรงนี้แค่ฐานพูดตั้งยาวแล้วนี่ผมจะให้เลขคุณได้ทราบว่าที่เราจะมาดูนั้นคือฐานเจดีย์ นะครับ ที่มันมีคล้ายๆรูปตะไคร่อะไรนั้นน่ะ มันแบ่งเป็นช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมที่เขาเรียกว่าช่องกระจก ตามภาษาสถาปัตย์นะฮะ ในนั้นมีลายปูนปั้น คือเคยมีลายปูนปั้น เรื่องพระเวสสันดรชาดก โดยรอบ ถ้าพูดไปเหมือนฝัน ก่อนหน้านั้นเราไม่เห็นเจดีย์นี้หรอก ดินมันพูนขึ้นไป จนถึงข้างบนนั้นด้วย เป็นเหมือนภูเขาใหญ่เลย แล้วเขาก็มาสำลอกออกจึงไปพบภาพ ปูนปั้นในนั้น ซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมากตอนที่พบ แล้วก็เกิดความเป็นห่วงฉะนั้นทาง สำนักโบราณคดีจึงแซะ เอารูปเหล่านี้ไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์ที่ ที่เราจะไปดูกัน ไม่ทราบว่าเขายังเก็บไว้ในคลัง หรือเขาออกมาแสดงแล้วนะครับเพราะว่าของพวกนี้บางทีเขาก็ ไม่มีทุนร้อนไม่มีพื้นที่แสดงเขาก็เก็บไว้ในคลัง ถ้าเราแอบไปรู้ว่าอยู่ในคลังแล้วก็ใช้ power หน่อยหนึ่ง นะซึ่งที่เด็กเดียวเรามาจะใช้ power พอสมควรนะเอาหนังสือไปยื่นยื่นยื่นเลยไม่เสียยี่สิบบาทก็ค่อยชั่วไป แต่บางแห่งนี่ power ไม่พอต้องติดเทอร์โบด้วย มีครุฑสองตัวเนี่ยบางวัดเราครุฑตัวเดียวท่านสมภารก็อแอทีหลังก็บอกต้องมีครุฑสองตัวสองตัวเป็นไงครับ มีหนังสือและใบธนบัตรยื่นตามไปด้วยอ่าอย่างนี้เป็นต้นแล้วครุฑสีอะไรด้วย
สีเทาอะ
สีม่วงครุฑสีอะไรนะสีแดงไม่ชอบ ไม่ชอบอาจารย์ตู่รู้เรื่องนี้ดี
สีเขียวนี่ยิ่งชังเลย
เวลานิมนต์พระไปสวดที่บ้าน สวดไม่สวดไม่ครบดึงสตางค์ออกทีละยี่สิบ จับซองปัจจัยพอพระเห็นดึงออกรีบสวดให้ครบ นี่เรื่องจริงไม่มีทาง เออตอนนี้เขาก็แทรกไปส่วนที่เหลือเนี่ยแหละครับ เราพบสีที่ผมพูดเมื่อคืนเนี่ยสีครูเป็นเส้นลาย ตัวนี้แหละทำให้เราได้เห็นกลวิธีของขั้นตอนของการปั้นปูนสมัยนั้น นั้น ผมอยาก เชิญท่านขึ้นไปดูข้างบนนะฮะแล้วผมจะยืนเป็นกำลังใจข้างล่าง ไหนๆมาแล้วเราสับก่อนเรามาเยอะนะ ฉะนั้นดูรอบๆสะโพกนั้นเก็บลาย ที่อยู่ที่ช้าง แต่ตรงระหว่างช้างแต่ละตัวเนี่ยเขาจะปั้นต้นไม้ ต้นไม้สำคัญสำคัญต่างๆเอาไว้ให้เห็นว่า ช้างเหล่านี้อยู่ในป่าต่างกัน ต่างกันนะฮะเป็นต้นไม้มงคล นะการปั้นต้นไม้เหล่านี้ไม่ใช่ต้นไม้ที่เราเห็นนี้แต่เป็นต้นไม้ที่ได้ปรับ รูปแล้ว ที่เราเรียกว่ารีฟอร์มแล้วเป็นรูปใหม่ ให้เป็นรูปแบบของประติมากรรมติดที่ และในนั้นมีลูกเล่นเยอะไอ้ลูกเล่นนี้แหละ จะเป็นกำไรที่เราจะได้นำไปใช้ เมื่อมีโอกาสแสดงมีนกมีลิงมีงูมีกระรอก แอบอยู่ในต้นไม้นั้นซึ่งทำให้ต้นไม้นั้นมีรสชาติขึ้นมีสิ่งที่น่าสนใจมีที่พักตาด้วยนะครับนั้นก่อนแดดมันจะแรงกว่านี้ นิมนต์ นะฮะเจริญพรไปรอบๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับ แบ่งกันใครขึ้นข้างบนแล้วลงข้างล่าง
มาอยู่ที่นี่ ที่ไปเจอลูกชายเจอเราตรงเรียนป้านไทยกลับมาเรียนเพื่อมีสองปีคาถานกเลยจะไปลองข้อสอบฝีมือหน่อย บอกพ่อฝากให้หน่อยไม่ฝากได้ไงถ้ามึงสอบมึงสอบ ฝากมึงเรียนได้ มึงเข้าได้แต่มึงมึงป้านไม่ได้มึงก็ตายเลย
อ๋อที่สมัครเลย
ไปสมัครมาแล้วจะไปสอบที่สี่ที่ห้าเนี่ย อ๋อครับแต่ไปไปถามคนเล็กคนเล็กเรียนกิจกรรม ลูกศิษย์อาจารย์สนิท
ขึ้นไปข้างบน
อะไรคะ
ต้องการหนึ่งรูปค่ะ พี่น้อยถ่ายรูปพี่ตุ๊กได้ไหม น้อยเหมือนไม่ค่อยอยากถ่ายรูปเลยใช่ไหม
ขึ้นข้างบนเลย ทุกถามผมผมก็ชี้ลงเลยครับว่า จะถ่ายคนเดียวใช่ไหมล่ะ ยืนตรงนี้เห็นข้างหลังนั่นเลย
ถ่ายรูปไปแล้ว เอากล้องถ่ายข้างบนโชว์มาด้วย โลกคน
เออนี่ก็เห็นแต่
เห็นเปล่า
แล้วครับยาย ไม่เห็นขานะ